สวัสดีครับทุกท่าน พบกับช่องตะวันนะครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับ เป็นเลขเด่นบนเลขเด่นล่าง ของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับสไลด์แรกนะครับ ก็เป็นชุดเด่นสองตัวบน สองตัวล่างของทีมงานบ้านนี้มีรักนะครับ ถ้าเราดูในสองงวดที่ผ่านมาเข้าได้ทั้งสองงวดติด งวดแรกให้เข้าหนึ่งห้าในตัวกลับ ส่วนงวดล่าสุดให้เข้าเจ็ดเก้าตรงๆนะครับที่บน ซึ่งชุดนี้เป็นเลขสองตัวบนสองตัวล่างไปและกลับ งวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ มีเลขเด่น หนึ่งหก สองหก ศูนย์หก หกแปด เป็นต้นนะครับ เป็นเลขไปและกลับ ต่อไปก็เป็นชุดเด่นสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ เป็นเลขไปและกลับของแอดคุณยาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่เลขเจ็ดเก้านะครับ สลักออกเจ็ดเจ็ดเก้า สำหรับงวดนี้แอดคุณยาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ให้มาแล้วนะครับ สองตัวบนสองตัวล่างไปและกลับ ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เป็นต้นนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดเด่นสองตัวล่างตรงๆนะครับ เป็นเลขไปและกลับกลับมาให้แล้ว ของบ้านนี้มีรักเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราดูตามสถิติสามงวดที่ผ่านมา สามารถเข้าสองตัวล่างได้ทั้งสามงวดติดนะครับ ซึ่งวิเคราะห์มาจากสามสูตรด้วยกัน งวดนี้บ้านนี้มีรักให้ชุดเด่นสองตัวล่างตรงๆ มีเลขเด่น ศูนย์สาม สามศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ ศูนย์หก หกศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นก็มาดูเลขเด่นหลักสิบหน่วยบนนะครับเลขเด่นสองตัวบนบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาให้เข้าสองตัวเลยนะครับให้เข้าเจ็ดและให้เข้าเก้า ซึ่งจะให้เลขเด่นหลักสิบหน่วยบนมาห้าตัวด้วยกัน สำหรับวันนี้ทีมงานบ้านนี้มีรักให้เลขเด่นหลักสิบหน่วยบนห้าตัวก็มีเลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นหลักสิบหน่วยบนอีกหนึ่งศูนย์นะครับ ศูนย์นี้จะให้มาหกตัวด้วยกันบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่เลขเก้านะครับ ให้เข้าที่หลักหน่วยบน สำหรับวันนี้ก็ให้มาแล้วเลขเด่นหลักสิบหน่วยบนหกตัวก็มีเลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นบนและเลขเด่นล่าง ซึ่งจะให้มาสามตัวบ้านนี้มีรักนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้สาม สี่ ห้าเด่นบนล่าง ก็เข้าไปที่เลขสามนะครับให้เข้าล่าง สลักออกสอง สาม สำหรับวันนี้บ้านนี้มีรักให้เลขเด่นบนล่างสามตัว มีเลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง มาได้ทั้งบนและล่าง จากนั้นก็มาดูเลขเด่นบนสี่ตัวนะครับเป็นเลขเด่นบนของแอดเจฝนคนโคราช งวดที่ผ่านมาให้สาม หก เจ็ด แปด ก็เข้าไปที่เลขเจ็ดนะครับ ให้เข้าทั้งหลักร้อยและหลักสิบบน สำหรับวันนี้แอดเจฝนคนโคราชให้เลขเด่นบนสี่ตัวมีเลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นหลักสิบบนเท่านั้นนะครับ จะให้มาแปดตัวด้วยกัน ของแอดเจฝนคนโคราชเหมือนเดิม งวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดไปนะครับ แต่ถ้าเราดูในสามงวดที่ผ่านมาเข้าเด่นหลักสิบบนไปสองงวด หลุดไปหนึ่งงวด งวดนี้ให้เลขเด่นหลักสิบบนแปดตัว เลขดับที่ไม่มีก็คือเลขสองกับเลขสี่นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นหลักสิบหน่วยบน เลขเด่นสองตัวบนนะครับ จะให้มาทั้งหมดห้าตัวด้วยกัน มีสองสูตร งวดที่ผ่านมาให้เจ็ดกับเก้านะครับ เด่นที่หลักสิบหน่วยบน สามารถเข้าได้สองตัวนะครับ ถ้าดูตามสถิติสูตรหนึ่งหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ สูตรที่สองยังไม่หลุด งวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ เลขเด่นหลักสิบหน่วยบน สูตรแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า สูตรที่สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูการจับคู่โต๊ดบนนะครับ จับมาจากสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง เป็นเลขเด่นบนนะครับ ของแอดเจฝน งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะครับ ส่วนมากจะหลุดเพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลนะครับ สำหรับวันนี้แอดเจฝนจับให้มาแล้วนะครับ คู่โต๊ดบน เช่น เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เป็นต้นนะครับ เลขเด่นบนที่ชนกันก็คือเลขหนึ่งกับเลขสองต่อไปก็เป็นเด่นแต้มล่างนะครับ เด่นแต้มสองตัวล่างของแอดเจฝน งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่แต้มห้านะครับ สละออกสอง สาม เท่ากับแต้มห้าก็เข้าไปที่แต้มห้า สามงวดหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ แล้วก็เข้าเด่นแต้มล่างได้สองงวด งวดนี้แอดเจฝนให้เด่นแต้มล่างเจ็ดตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ศูนย์ถึงหก พอดี มี เอฟ ซี บางท่านขอมานะครับแอดเลยลงให้นะครับเป็นเลขดับสองตัวบน เป็นระดับตรงๆของแอดบายอภิโชคนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็สามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูตามสถิติในใบที่ผ่านมา ดับสองตัวบนหลุดไปหนึ่งงวด วันนี้แอดอภิโชคให้มาแล้วนะครับดับคู่บนตรงๆสิบเอ็ดชุด เช่น หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง จนถึงสุดท้าย สี่ห้าแปดหนึ่ง นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นบนทุกหลักนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ของยอดเฮงนะครับ จะให้เลขเด่นบนมาสามตัว งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่เลขเก้านะครับให้เข้าที่หลักหน่วยบน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังเข้าเด่นบนมาแล้วห้างวดติดด้วยกัน งวดนี้ยอดเฮงให้เลขเด่นบน สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสาม นะครับ หลังจากนั้นก็มาดูเลขเด่นบนอีกหนึ่งสำนัก จะให้มาสี่ตัว เป็นเลขเด่นบนของแอดอินทรเทวนครนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเจ็ดนะครับให้เข้าเจ็ดบน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง หลุดเด่นบนไปหนึ่งงวดนะครับจากเจ็ดงวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดอินทรเทวนครให้เลขเด่นบน เจ็ดศูนย์สามสี่ เจ็ดศูนย์สามสี่ หลังจากนั้นก็มาดูเลขเด่นบนอีกสำนักนะครับเป็นเลขเด่นบนของแอดไฟนอลลี่เลิฟนะครับจะให้มาสี่ตัว แอดนำสถิติมาให้ดูเพียงหนึ่งงวด งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเจ็ดบนนะครับที่หลักร้อยและหลักสิบบน งวดนี้เลขเด่นบนสี่ตัวก็มีเลขเด่น สี่หกเจ็ดเก้า สี่หกเจ็ดเก้า สำหรับสไลด์นี้ก็เป็นเลขเด่นหลักสิบบนให้มาแปดตัวของอาจารย์เวียงพิงนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในสองงวดที่ผ่านมา งวดวันที่สองมกราก็ให้เข้าศูนย์ที่หลักสิบบน ส่วนงวดล่าสุดก็ให้เข้าเจ็ดที่หลักสิบบนนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์เวียงพิงให้เลขเด่นหลักสิบบนแปดตัว เลขที่ไม่มีในแปดตัว ก็คือเลขดับเจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้าไม่น่ามาที่หลักสิบบนนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูเลขเด่นบนเลขเด่นล่าง พร้อมจับชุดสองตัวบนสองตัวล่างมาให้นะครับ เป็นเลขเด่นของแอดไต้ฟ้า งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเด่นบนที่เลขเจ็ดนะครับ พร้อมต้องให้เข้าที่เลขเจ็ดเก้า สำหรับวันนี้แอดไต้ฟ้าให้เลขเด่นบนล่างก็คือเลขหก ชุดสองตัวบนล่างก็มีชุดเด่น หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปด นะครับ สำหรับคลิปเลขเด่นคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเป็นเลขเด่น สวัสดีครับ